สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้พบกับเจ๊แดงอยู่ทุ่งนาเนาะพ้อกันกับช่างหลายช่างช่างคมค่ะท่านผู้ชม หลาย เรือนพระหัตถ์ค่ะสิสร้างบ้านหลังน้อยอยู่ทุ่งนา หลังน้อยก็บ่น้อยเดะค่ะห้องห้องนอนสองห้องแล้วก็ ห้องน้ำหนึ่งเนาะ ค่ะ กลางทุ่งนา บรรยากาศ เงียบสงบถ้าบ่เข้าบ้านก็จะบ่วุ่นวายเลยล่ะ อยู่อย่างจำศีล เนาะ ช่างคมมันก็วัดมื้อนี้ตีผัง ตีฝังผังแล้วก็สิขุดหลุม นะ วันที่หก ยกที่มื้อนี้วันที่สองเนาะสามสี่ห้าหก ยกเสาเอกเสาโทวันที่หก ประมาณนั้นล่ะค่ะ เอา ช่างคมรัฐบาลไทยถูกบ่หั่น เข้าบ่ บ่เข้า นะ อันลาวได้แล้วบ่ลาวโอ้
ครับผม
เขียนไว้บ่
เขียนครับผม
เออ เดี๋ยวเอาเลขช่างคมนำมื้อนี้ ลาวพัฒนาช่างคม โอ้น้ำบกหลายแล้วต้นนี้ โอ้มีแนวกินตึกปลากินเลยเด้อ ปลาหลาย ยังหลายบ่บุ ตึก ปลานิลปลาตะเพียน มีปลาเข็งตัวบักใหญ่ อุ้ยลมแรงจักได้ยินบ่ได้ยินเนาะค่ะ เสียงลมดังมาก
อืม
แหเข้าของเมียนำ ย้านคนออกมาตึก ป๊าดลมแรงคัก
เก้าครับผม
เด้อบัดนี้ โอ้ย
ลมแห้ง แต่ไทยรัฐบาลไทยมือเศร้าก็
ได้แล้วแม่นบ่
ครับผม
อันนี้ลาว
ครับผม
วันที่สองวิ่งหนึ่งกับสองติดห้าหกเจ็ดหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดสองห้าสองหกสองเจ็ด แปดสองห้าเจ็ดสองหก ถ้าเบิ้ลก็หนึ่งหนึ่งสองสองนะ
ครับผม แต่ว่าเลขวินนี่มานำกันดีดีสี่งวดติดล่ะ
บ่ บ่
เลขวินผม
ห้าหกเจ็ดนี่
ครับผม
สอบมานำกันเนาะ
ชอบมาก
ตัวติดห้าตัวหรือสามตัวสอบมานำกันนี่
โอ้ยงวดเจ็ดแปดเก้าเฮงมาทั้งสามตัว
บ่
ครับผม
แถวล่างนี่บ่ทั้งสามตัว
ครับแถวนี้แหละ
หรือว่าหา
นี่แหละครับแถวนี้
แถวนี้เลยติ
ครับเลขวิน
มื้อนี้เขาเจ้ายังบ่ทันเบิ่งเซียนต่างๆเดี๋ยวเขาเมียนี่ล่ะ
ครับผม ผมก็มักไปที่สองหกนี่ละมือแรก
สองหกติ
ครับผม
สองหกมันออกดูเนาะ
ครับ
เอาเฮงๆรวยๆกันนำกันค่ะ ขอบคุณค่ะช่างคมได้แนวทางขอให้ถูกน้ำมาแรงนี่
ครับผม
งวดก่อนถือทั้งบนทั้งล่างเด้ถือทั้งเจ็ดศูนย์ถือทั้งสามเก้า
โอ
ถือทั้งหลุดศูนย์ถือทั้งหลุดสาม
้ อ๋อ
ได้จังมักเต็มเต็มเลย
ผมมีแต่เสียด
มันแรงนี่แหละเตรียมให้อีกค่ะ เดี๋ยวจังเข้าไปเอาของแอด กาแฟดำวาสนาพารวย เล่าวัดใจนั่นคำค่ะถูกทุกงวดงวดนั้นก็ถูก ลาววัดใจคำจังใดเนาะผู้ใดอยากได้ลาววัดใจก็เขากลุ่มได้ค่ะ เข้ากลุ่มเบอร์ขึ้นให้หน้าจอศูนย์ เก้า สาม เก้า สอง เก้า แปด เก้า เจ็ด แปดเข้ากลุ่มฟรีค่ะฟรี แล้วก็ไม่ฟรีก็กลุ่ม วี ไอ พี ไม่ฟรี เนาะค่ะ แล้วกลุ่มฟรีก็หลายกลุ่มค่ะ เข้าไปได้เบอร์โทร add ไลน์เข้าไป ศูนย์ เก้า สาม เก้า สอง เก้า แปด เก้า เจ็ด แปด เบิ่งข้อมูลเก่า ลาวพัฒนาวันที่ยี่สิบแปดเพิ่นออกสามสี่เนาะนี่กาแฟดับค่ะท่านผู้ชม ออกสามสี่นะ นี่ ออกสามสี่สามเก้า ค่ะ อันนี้วัดใจสามน้อย นี่อาจารย์โอค่ะ ให้ศูนย์สามแปดมา มันก็เข้าศูนย์เจ็ดศูนย์กับสามเก้าเนาะค่ะเนาะ อันนี้งวดก่อนเนาะเข้าสามสี่นี่ค่ะ แล้วก็เก้าเนาะ ของเพิ่นก็เข้าอันนี้ เบิ่งอีกค่ะท่านผู้ชม ไหนล่ะ นี่ งวดที่ผ่านมาวันที่สามสิบที่ผ่านมา เพิ่นให้ศูนย์มันออกเจ็ดศูนย์ค่ะท่านผู้ชมมึงดู เจ๊แดงเขาถือทั้งสามเก้านี่ ถือทั้งเจ็ดศูนย์นี่ก็รูดศูนย์กับรูดสามก็เลยได้นี่ค่ะวันที่น่ะ เก้าสามบ่รูดรูดเก้าเจ๊แดงไปรูดสี่ มันออกสามสี่สามเก้า ป้าถ้ารูดเก้ารูดสี่เจ๊แดงรูดเก้ารูดสี่ถือทั้งสองรูดนะคะ แล้วก็เก้าสามนะบ่ได้กลับนะบ่ได้กลับสามเก้าเลยบ่ถูกมามื้อนี้ตรงๆเลยค่ะสามเก้านั่น กับศูนย์เจ็ดก็กลับไปนำอยู่ ถ้าออกศูนย์เจ็ดแห่งสิได้หลายก็ศูนย์ตัวเดียวอาจารย์โอนะผู้ใดอยากได้ก็เขากุ้มค่ะเพราะว่ามาค่ำเนี่ยมาทุ่มสิบห้านาที ทุ่มสิบเจ็ดนาทีเพิ่นนะคะนะ เนาะหลีกเพิ่นนะ นี่ค่ะ นี่ นี่งวดที่ผ่านมาเด้อค่ะอาจารย์โอ ทีนี้มาเอา มื้อนี้ค่ะมื้อนี้ของ แอดกาแฟดำค่ะ ผู้ใดสนใจก็เข้ากลุ่มเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอนะคะสำหรับเสี่ยวลาววัดใจกับเลขอาจารย์โอเนาะค่ะเนาะรูดเก้าหกเจ็ดสี่เก้าสองเก้าเจ็ดเก้าสี่เก้าสองเก้าเจ็ดเก้าถ้าติดเก้าเนาะถ้าหกก็หกศูนย์หกเจ็ดหกสองวงเล็บที่หกสองหกศูนย์สี่เก้าแล้วก็สี่เจ็ดเนาะถ้าเจ็ดมาก็สามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดมื้อนั้นเบิ้ลเก้าเก้าหกหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดสี่เก้าเก้าหกศูนย์เก้าหกสองเจ็ดเก้าเก้านะคะสำหรับจุดกาแฟดำกาแฟดำใครมีปัญหาด้านสายตากระทักมากค่ะด้วยสิบสอง oil plus เนาะตาฝ้าตาฟางอย่าปล่อยให้ทรมานเจ้าของค่ะทั้งกระดูกข้อเข่ากระดูกข้อต่างๆที่มันเสื่อมแล้วเนาะที่ดังก๊อดๆที่มันปวดมันเจ็บน่ะก็ทักมามีแคลเซียมบำรุงกระดูกแก้ให้บ่เป็นโรคเกาต์กินแก้โรคเกาต์โรคบวมนะคะแล้วก็หนุ่มกาฬสินธุ์ให้มาวันนี้งวดแรกเนาะหนุ่มกาฬสินธุ์หกสามเจ็ดเอาก็ตรงกันอยู่นะสามเจ็ดสามแปดเจ็ดสามแล้วก็สามสามสามหกตรงกันกับแอดกาแฟดำมีสามเจ็ดเนาะคะเนาะเลขฟันศูนย์หนึ่งแล้วก็นี่ไม่ผิดนะก็ตรงกันอีกนะแอดกาแฟดำเก้าหกเจ็ดบ่ของเซียนฝั่งธนเพิ่นก็หกเจ็ดหกหนึ่งหกสองหกสองตรงกันหกมาก็หกหนึ่งหกสองหกศูนย์หกสี่สองมาก็สองเจ็ดสี่เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดอ่ะศูนย์เจ็ดก็อย่าลืมนะมันกลับออกมาตัวเก่าก็ได้นะคะเนาะก็บนล่างเลยเนาะเจ็ดหกสี่เจ็ดหกศูนย์เจ็ดหกสองเอามาหกคำอันนี้เอาหกหนึ่งเขาอ่ะอันนี้วาสนาพารวยเพิ่นทั้งสามน้อยทั้งเล่าค่ะเจาะที่สองสี่สองศูนย์สองหกสองสามเอามาสองฟันเน้นๆสองหนึ่งศูนย์สองหนึ่งบ่เขานานๆที่มากค่ะท่านผู้ชมแต่มากก็ตรงเป๊ะเลยเด้บ่มีตกกลับเนาะตรงเป๊ะเลยเลขหน่อยชุดปกติให้สี่ชุดอืมนี่สองสี่สองหกสองศูนย์สองสาม สองหนึ่ง ศูนย์กับสามมาบ่คือกันบัดนี้เอ้าศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์สามศูนย์สี่สามศูนย์ ห้าสี่สามศูนย์ เลขเจ้หมวยนี่ก็เบิ่งได้ที่กับตัวรูดก็บ่ผิดแต่ว่า ของเพิ่นน่ะ อาจจะเข้าบนเข้าล่างมานำกันก็ได้ค่ะเนาะ อาจคนนี้เข้าล่างคนนั้นเข้าบนประมาณนี้เนาะ รอเบิ่งอาจารย์โอมาแลงกับเล่าวัดใจอีกที่หนึ่งเนาะค่ะจั่งสิตัดสินใจได้ว่าสิเล่นตัวใดเนาะ ค่ะ นี่ก็เจ๊หมวยนะคะศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์สามศูนย์สี่สามศูนย์ค่ะ อันนี้ ของวาสนาพารวยสองสี่สองหกสองศูนย์สองสามสองหนึ่งค่ะ ศูนย์สองหนึ่งหกสองหนึ่ง อันนี้หกหนึ่งหกสองหกศูนย์ของ เซียนฝั่งธนเนาะค่ะหกสี่ สองเจ็ดสี่เจ็ดศูนย์เจ็ด นะ สามนี่รุดสาม สี่เก้า เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า เก้าหกบ่มี ถ้าเบิ้ลก็เก้าเก้าหกหกเจ็ดเจ็ดนะคะเจ็ดสี่เก้าเก้าหกศูนย์เก้าหกสอง เจ็ดเก้าเก้า อ๋อสิเบิ้ลบ่วันจันทร์ชอบเบิ้ลเด้เดี๋ยวนี้แต่ก่อนเบิ้ลวันศุกร์เนาะค่ะเนาะ ทุกมื้อนี้ชอบจะเบิ้ลวันจันทร์แน่วันพุธแน่ก็เบิ้ลคือกันค่ะ เนาะ เนาะขอให้โชคดีร่ำรวยกันทุกผู้ทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสนใจครีมก็ทักมาค่ะ ครีมชะลอวัยหน้าอ่อนกว่าวัยหน้าใสหน้าสวยหน้า งามเหมือนหน้าเจ๊แดงเนาะใช้มาห้าปีแล้วการันตีได้เลยไม่ผิดหวัง คุณภาพหลักหมื่นราคาหลักพัน ไว้ใจได้ค่ะเพราะว่าใช้เองกับมือกล้าการันตีได้โดยเจ๊แดงเนาะเนาะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะขอให้ท่านโชคดี นะคะสวัสดีค่ะ